ก็ทำ car care มาตั้งนานเนี่ย มันมีเคลือบแก้วที่ทำเองได้ด้วยนะเนี่ยก็เพิ่งรู้นะครับ จริงๆเคลือบแก้วเนี่ยเวลาใครที่คิดถึงการเคลือบแก้วเนี่ยก็ต้องเป็นงานใหญ่ใช่ไหมแบบต้องไปทำนู่นทำนี่เสียตังค์ทีหลายหมื่นบาทนะครับพอดีผมเปิดเข้าไปในเว็บไซต์มีคนชี้เป้ามาก็คือเว็บไซต์ของ Smart Cost นะครับก็เป็นเว็บไซต์ขายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการบำรุงรักษาสีของรถยนต์นะครับก็เลยเข้าไปเช็คหลายๆที่คือผมเป็นคนละเอียดคือจะดูเว็บเดียวเวอร์ไวแวะอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ก็เข้าไปดูตาม home shopping แอปพลิเคชันต่างๆก็ใน Lazada ก็มีแล้วก็ดูรีวิวดูอะไรคนบอกทำเองได้ไอตัวผมเองก็เปิด car care มานานครับก็เลยไม่เข้าใจว่าไอ้เคลือบแก้วเนี่ยมันทำเองได้ยังไงทำด้วยตัวเองอ่ะมันก็เลยลองกดสั่งดูครับผ่านทางโทรศัพท์มือถือเนี่ยง่ายๆนี่ผมก็เลื่อนอย่างนี้ใช่ไหมครับนี่สั่งเจ้าตัวนี้มามันคือน้ำยาเคลือบแก้วแบบเซรามิกเป็นควอตซ์แล้วเขาบอกว่าอายุ4 ปีด้วยนะก็กดสั่งเรียบร้อยของมาถึงครับหยิบดังโบ๊ะ รูปกล่องก็โอเคนะด้านหลังก็จะมีบอกผมสั่งตัวสีเขียวมาเขาก็บอกว่านี่นะส่วนสีน้ำเงินนี่ก็ใช้ได้แล้วนะเดี๋ยวเราจะมาลองกันรอบหน้านี่ก็ทีเด็ดเหมือนกันดูข้างๆก็ผลิตที่สหรัฐอเมริกา50 มิลลิลิตร premium ceramic coating เฮ้ยลืมบอกไปราคาเต็มเนี่ยนี่ผมดูในเว็บไซต์เขานะ 2,789 บาทแต่เขาลดราคาเหลือ 1,789 บาทแกะกล่องมาครับเพิ่งมาส่งในกล่องก็จะมีอันนี้ไม่นอนไง หมอนหนุนก็มีตัวเช็ดน้ำยาเคลือบแก้วแน่เลยใช่ไหมคู่มืออันนี้เขาจะมีวิธีบอกครับมีผ้าอันนี้เวลาเหนื่อยๆไงชุบน้ำแข็งก็ตบเขานี่บับบับเขาให้เย็นไม่ใช่นี่ผ้าเช็ดรถแล้วก็มีน้ำยา มีน้ำยาเขาบอกว่าเป็นน้ำยาเคลือบ พื้นผิวระดับพรีเมียมนะครับเคลือบเซรามิกแท้ 100% ผลิตในประเทศสหรัฐอเมริกา 100% มีจำหน่ายมากกว่า 26 ประเทศทั่วโลกผ่านการรับรองจากสถาบันนานาชาติ SGS เรื่องคุณภาพไม่เป็นอะไรต่อสุขภาพและร่างกายช่วยรักษาความเงางามให้กับพื้นผิวรถยนต์เงางามเหมือนกระจกลดการเกาะตัวของคราบสิ่งสกปรกขี้นกยางไม้ยางมะตอยกระเด็นมาติดรถแต่ผมชอบประเด็นนี้สุดเลยป้องกันแสงแดดสีรถก็จะไม่หมองมันสามารถปกป้องรถท่านได้ถึง4 ปีแล้วก็ไม่หลุดร่อนออกมาง่ายๆใครทำเคลือบแก้วจะรู้ใช่ไหมเดี๋ยวเคลือบแก้วหลุดเคลือบแก้วร่อนเขาทดสอบกันมาแล้วนะครับหลังจากการเคลือบไป12 ชั่วโมงทดสอบการก่อตัวของน้ำนะครับหลังจากการเคลือบเซรามิก24 ชั่วโมงก็ความแข็งก็จะเท่ากับ 9H นะครับก็แน่นอนก็เหมือนที่เราลองกันประจำก็คือฉีดน้ำไปบนรถน้ำหยดน้ำไหลน้ำไม่เป็นคราบน้ำไม่เป็นแอ่งเป็นหยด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  หยดสวยหยดคมหยดไม่สวยก็เดี๋ยวเราว่าทีเดี๋ยวเราไปทดสอบกันทั้งหมดนี้ <coughs> จะบอกท่านผู้ชมว่าไม่ใช่อยู่ดีท่านซื้อมาแล้วท่านก็เอาไปทารถท่านเลยนะครับความเข้าใจของผมตามที่อ่านมันต้องเตรียมพื้นผิวก่อนให้มันเรียบในระดับหนึ่งแต่ถ้าท่านเป็นรถใหม่อยู่แล้วท่านดูแลรถปกติขัดพึ่งขัดสีมาอันนี้เรียนเชิญท่านขยี้ได้เลยวิธีการขยี้ทำยังไงเดี๋ยวตามผมไปเดี๋ยวผมเตรียมรถไว้คันหนึ่งเป็น รถเขาเรียกว่าซุปเปอร์คาร์ของวัยรุ่นเดี๋ยวว่าดูว่าเงาขนาดไหนสำหรับน้ำยาตัวนี้นะครับเคลือบเองก็ทำได้จริงเปล่าเดี๋ยวไปลองดู
Comfortable in my own skin. I like who I am. The good vibes keep on pumping. Turn it up, that's my jam. I feel good. How you feeling? I feel good. So, so good. It feels good now. Make sure they jam it in the hood loud. When you roll slow in a lane with a whip with no stains, get a taste with the fame like.
ถ่ายแล้วเหรอ
Big homie solo.
กองกูนี่แม่งไม่ธรรมดาจริงๆดูจากสภาพพื้นผิวใส่แว่นตาของดราก้อนบอลเนี่ยสภาพพื้นผิวถือว่ายังโอเคอยู่ นะครับก็เป็นสีแดงที่แลกเกอร์ยังหนาอยู่พอสมควรนะครับเราจะทดสอบกันคือฝั่งขวาของรถฝั่งซ้ายของผม ฝั่งนี้เราจะไม่ทำฝั่งนี้จะทำครึ่งเดียว แล้วก็ใช้ marking tape ครับคาดขึ้นมาปรับพื้นผิวก่อนการทำเคลือบแก้วเนี่ยก็ต้องปรับพื้นผิวเนี่ยมันก็จะมีรอยอย่างนี้นะครับขนแมวเป็นวงคราวนี้รอยน้อยถ้าถามผมนะอันนี้ที่เราจะทำฝั่งนี้เรามาดูฝั่งนี้ฝั่งที่ไม่ทำฝั่งที่ไม่ทำนี่ก็เหมือนกันนะผมว่าโอเคสีก็ไม่ได้แย่มากแต่ก็มีแอบมีคราบน้ำนะครับเห็นไหมก็เป็นสีเป็นวงๆเป็นพื้นฐานปกติอยู่แล้วเตรียมพื้นผิวก่อน ก็ขัด
I like who I am. Good vibes keep on pumping. Turn it up, that's my jam. I feel good. How you feeling? I feel good.
เล่นซะเหนื่อยเลยเคลือบแก้วไม่เหนื่อยหรอกขัดสีน่ะเหนื่อยเราเตรียมตัวพื้นผิวเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าสู่พระเอกของเรา Just Quartz นะครับอันนี้เลยคือเคลือบแก้วสูตรพิเศษนะครับ Made in USA เราก็จะมาพร้อมกับฟองน้ำแบบนี้ก็ตามวิธีง่ายๆก็คือหยดลงไปในฟองน้ำใช้ได้เลยผมก็ถูงี้ลากมาปืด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 ถูเข้าไป เรียบร้อยเสร็จปุ๊บเราก็เช็ดเลย เพราะว่าถ้าเกิดเช็ดช้าเนี่ยเดี๋ยวมันจะเช็ดยาก นี่รอบแรกนะต่อไปรอบที่สอง
I like who I am. The good vibes keep on pumping. Turn it up, that's
ผมทำตาม สูตรของวิธีการทำเขามาเลยเคลือบแก้วเองได้ที่บ้านแต่ผมก็ขวางอีกทีหนึ่ง รอบนี้ก็น่าจะได้แล้วล่ะ
Comfortable in my own skin. I like who I am. The good vibes keep on pumping. Turn it up, that's my jam. I feel good. How you feeling?
เราทิ้งการเคลือบแก้วไว้ระยะหนึ่งนะครับแน่นอนการเคลือบแก้วย้ำอีกทีผิวมันต้องเรียบพอทำทุกอย่างเรียบร้อยมันก็จะโปรเทครถของท่านได้นะครับการทดลองของเขาเนี่ยนะครับ ทุกคนก็ใช้น้ำกันผมก็ใช้น้ำตามเขาละเอาละฝั่งนี้ไม่ได้ยุ่งอะไรกับมันเลย standard เจ้าของขับมาไงท่านั้นมีคราบเคลือบอะไรต่างๆมากมายผมใช้ฟอกกี้ฉีดนะเอาแบบน้ำแบบนี้อ่ะนี่เอาแบบง่ายๆแบบไม่ต้องเป็นฝุ่งละอองเนี่ยครับมันไม่ได้เป็นหยดเห็นปะ มันเป็นเม็ดเหมือนเม็ดอะไรก็ไม่รู้เม็ดบัวลอยอ่ะฝั่งนี้เนี่ยเรา เคลือบเรียบร้อยแล้วนะครับเคลือบแก้วเรียบร้อย ดูครับ ดูครับผมฉีดด้านบนนะไม่ได้ฉีดด้านล่าง แล้วดูหยดน้ำ ดูความกลมครับ กลมบล็อกเลยเห็นไหม แล้วฝั่งนี้ดู เราดูมันไหลลงมาไหมครับผมฉีดให้ดูเดี๋ยวหาว่านี่ไม่มีการตัดต่อครับ นี่ผมฉีดฝั่งนี้นะในจุดเดียวกันนะจุดด้านบนดูเม็ดน้ำนะครับเป็นอะไรก็ใหม่รู้ เส้นเดียวกันเลยนะผมลากยาวมานี่นะผมฉีดตรงนี้นะ ตำแหน่งเดียวกันเราดูความกลมของหยดน้ำครับ
Y'all can't kill my vibe, and I be feeling so
สรุปว่าการเคลือบแก้วทำได้ด้วยตัวเองไม่ใช่เรื่องยากเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะทดลองทำทำเองที่บ้านท่านได้โอเคละถ้าเกิดท่านไม่มีเครื่องขัดนะครับใช้มือก็ได้แต่ถ้าเกิดว่ามันมีรอยเยอะอยากให้ประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ทำงานแบบ 100% ก็อาจจะต้องไปขัดกันหน่อยเพราะฉะนั้นเตรียมผิวให้เรียบร้อยให้เรียบแล้วก็ลงน้ำยารับรองว่า มันจะเห็นผลแบบนี้ครับแล้วเดี๋ยวพอหลังจากนี้นะมัน set up ตัวอันนี้ผมเคลือบกันสดๆทิ้งไว้แป๊บเดียวครับแล้วลองฉีดน้ำให้ท่านผู้ชมดูแต่จริงๆแล้วมันต้องให้มันเซตตัวหน่อยนึงถ้ามันเซตตัวเนี่ยมันจะดีกว่านี้มากๆเพราะฉะนั้น ผมใช้กับฝากระโปรงครึ่งเดียวผมใช้แบบ7หยดสำหรับครึ่งเดียวนะครับเพราะฉะนั้นทั้งคันขวดหนึ่งเนี่ยเหลือๆครับมันน่าจะใช้ได้ประมาณสัก2รอบแต่โอเคละ2คันที่บ้านถ้าท่านมีรถ2คันซื้อขวดหนึ่งพอแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้น ราคาเร้าใจขนาดนี้ทำเองที่บ้านได้แบบนี้สำหรับคุณพ่อบ้านที่อยากออกกำลังกายและดูแลรักษารถก็เรียนเชิญนะฮะผมว่าไม่ได้ยากที่ท่านคิดการเคลือบแก้วเดี๋ยวนี้ง่ายและทำเองที่บ้านได้ครับ หลังจากเคลือบแก้วเสร็จแล้วครับนี่ทางผลิตภัณฑ์ของ Puris เขาก็มีตัวนี้ครับตัว Reboot A68 เอาไว้เพิ่มความเงาความฉ่ำนะครับแล้วก็ protect ตัวเคลือบแก้วที่เราลงไปได้สัก 60 นาทีก่อนหน้านี้นะครับเรียกได้ว่าเวลาท่านเจอมลภาวะบนท้องถนนเนี่ยมันก็จะลื่นไหลออกไปเลยหรือถ้ามันติดมันก็สามารถเช็ดออกได้ง่ายๆไม่เป็นคราบฝังลึกนะครับวิธีใช้ง่ายๆไม่มีอะไรยากเขาบอกว่าอย่าเข้าตานะอันนี้เรื่องสำคัญแล้วก็เขย่าก่อนก็เขย่า นะครับ ผมเป็นคนชอบเขย่าต่ำชอบเขย่าสูงแล้วก็สเปรย์ไปเลยแล้วก็ผ้าเช็ดตามนะครับผมเป็นคนชอบฉีดแบบฟืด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  แล้วผมเช็ดเลยนะเช็ดไปในทางเดียวกันส่วนใหญ่ผมชอบเช็ดไปทางเดียวกันท่านผู้ชมน้ำยาเขาง่ายมากเลยนะแล้วไม่เป็นคราบด้วยธรรมดาผมเจอน้ำยาพวกรีบูทพวกนี้ เวลาผ้าลงไปมันจะเป็นคราบเฮ้ยมันเช็ดง่ายจริงว่ะ A68 เช็ดง่ายอ่ะนี่ขนาดรอบ2เนี่ยอายุของมันนะครับ 4-6 เดือน แล้วเราก็มาฉีดกันใหม่อีกทีหนึ่งง่ายๆแค่นี้เองครับมันจะ protect ตัวชั้นเคลือบแก้วคือเอาง่ายๆท่านซื้อเคลือบแก้วมาท่านซื้อนี่มาด้วยพอเคลือบเสร็จแล้วท่านวางเคลือบแก้วไว้ที่บ้านเลยใช้ไอ้นี่อย่างเดียวเวลาท่านจะล้างเองหรือว่าท่านไป car care ให้คนอื่นล้างใช้ไอ้นี่ยื่นให้เด็ก car care ไปฟับหรือท่านล้างเองก็ฉีดเองหลังจากท่านล้างรถเสร็จมันก็จะช่วย protect พื้นผิวที่ผมจับด้วยมือผมนะโอ้โห สุดยอดเลย A68 Reboot มันมาเป็นแพ็คคู่มีเซ็ตขายเพราะฉะนั้นใครสนใจก็เข้าไปสั่งได้ที่เว็บไซต์ของผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็ Lazada ก็มีเหมือนกันตอนนี้น้ำยาเคลือบแก้วรุ่น Just Ice ปกป้อง 2 ปีจาก 1,829 บาทเหลือเพียง 1,089 บาทใครสนใจอยากจะซื้อไปใช้อยากไปทดลองไปที่แอปพลิเคชัน Lazada เลยหรือเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Lazada Smart Cost Shop นะครับแจกส่วนลดพิเศษมูลค่า100 บาทใช้ตั้งแต่ตอนนี้ที่เองดูกันอยู่เนี่ยนะครับถึง30 กันยายนปี 63 เท่านั้นและที่สำคัญที่สุดสำหรับสายแข่งรถนะครับก็จะมี การเอาน้ำยาเนี่ยไปเปิดตัวที่นั่นนะครับกำหนดการที่สนามพีระเซอร์กิตพัทยาวันที่ 16 สิงหาในรายการแข่งขัน Super Cup Super Racing ใน race ของ Civic FD Cup Race รถแข่ง 30 คันแบ่งเป็น 6 คลาสนะครับก็ฝากกันด้วยพบกับน้ำยาเซรามิกได้ที่งานนี้ และยังมีสินค้าตัวอื่นๆจากแบรนด์ Puris นะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ในแบรนด์ในเครืออีกเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นไปที่งานนี้ทีเดียวจบเลยครับไปดูรถแข่งด้วยแล้วก็ไปซื้อผลิตภัณฑ์ปกป้องรักษา สีรถยนต์ได้ที่นี่นะครับ